เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้ครับจะมีน้ำมันเครื่องตัวหนึ่งนะครับ มานำเสนอกันนะครับ เพราะว่าก็เป็นน้ำมันเครื่องตัวหนึ่งที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ ในยุคก่อนนะ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มกลับมาใช้ แล้วก็เริ่มเอามาทดสอบดู เพราะว่าผมกำลังจะลองดูว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้กับน้ำมันเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับ คุณสมบัติเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือใช้มาแล้วรอบหนึ่งแล้วนี่ก็ยังเหลืออีกขวดหนึ่งนะครับ มันก็คือเจ้า Motul ครับ เป็น Scooter Power LE นะครับ ตัว 5W40 ตัวนี้จะเป็น นี่ไม่ขีดอยู่ตรงนี้ เป็น MB นะครับนี่ทุกคนคงเห็นเนาะ เป็น MB ก็คือสำหรับรถสกูตเตอร์เลยนะครับ เอาไปใส่รถเกียร์ไม่ได้นะ เอาไปใส่พวกR3 R15 ฟิน เวฟ อะไรพวกนี้ไม่ได้ เพราะว่านี่เป็น MB นะครับ MB ก็คือสกูตเตอร์ทุกตัวเลยนะครับผม รถคันไหนที่เป็นสกูตเตอร์ คันไหนที่เป็นคลัตช์แห้งนะครับ ใส่ได้หมดนะครับ ที่ไม่มีคลัตช์อยู่ในอ่างน้ำมันนะ ก็สามารถใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้ได้หมดเลยนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ เรามาพูดก่อนว่าเจ้า Motul Scooter Power LE ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% นะครับ นี่ 100% synthetic นะครับ หลอดเต็มกราฟเลย หลอดนี้ก็เทียบเท่ากับพวกโมตุล 7001 เลยนะ จะเหนือกว่าโมตุล HTEC 100 ด้วย เพราะ HTEC 100 มันจะมีแค่กราฟแค่ตรงนี้ อันนี้คือ synthetic 100% เลยนะครับ นี่ยกขึ้นมาให้ดูก่อนชัดๆนี่เห็นไหม synthetic แปลว่า100เลยนะครับ และนี่หน้าตาของมันนะครับ เจ้า Motul Scooter Power LE นะครับผม ขวดนี้เป็นปริมาตร 1 ลิตรนะครับ ใครใส่ 0.9 0.8 ก็ไม่ต้องใส่หมดขวดนะครับ นี่นะครับนำเข้านะครับโดยบริษัทโมตุลประเทศไทยนะครับ นี่ของแท้แน่นอน และที่สังเกตครับนี่ครับ มี QR code ด้วยนะครับ QR code นี้พอเราสแกนเสร็จปั๊บ มันจะต้องขึ้นรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับผม นี่ถ้าขึ้นรูปแบบนี้ แล้วก็หมายเลข serial อะไรพวกนี้ครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ คือมันจะเป็นหมายเลข serial ประจำขวดหรือประจำรุ่นนะครับ ก็แสดงว่าขวดนั้นเป็นของแท้นะครับ ด้านหลังก็ระบุไว้นะครับ มีนู่นมีนี่ตามหลักการของเขานะฮะ ผลิตก็โอ้โหผลิตใหม่มากนะครับ เดือน 10 ปี 22 นะครับ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เป็น API SN นะนี่ API SN นะครับ ก็อันนี้คือขวด 1 ลิตรนะครับ เรามาพูดให้ฟังก่อน อันนี้ผมใช้มาสักพักแล้วนะครับสำหรับคือผมเวลาทดลองเนี่ยผมจะซื้อมาอีกขวด 2 ขวดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มาทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือทดสอบไป 1 ครั้งแล้ว ผมรู้สึกว่าผมพอใจกับการระยะทางวิ่งประมาณ 2,000 กิโลนะ ผมว่ามันค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ถามว่าทำได้ดีแบบว่าเห็นชัดเลยไหม ก็ตอบเลยว่าอาจจะ อาจจะชัดนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าโอ้โหพอใส่ปั๊บรถวิ่งจาก100วิ่งได้120เลย หรือว่าวิ่งอยู่120แล้ววิ่งได้140มันคงไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่ามันก็ทำให้เครื่องลื่นขึ้นนะครับ สามารถวิ่งและตอบสนองคันเร่งได้เร็วขึ้น ไม่เหมือนแบบว่าเราบิดคันเร่งไปปุ๊บบิดปุ๊บแล้วมันอืดอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะลื่นดี นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราทดลองไปแล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวจะมีน้ำมันอีกตัวหนึ่งมาทดลองด้วย แต่อันนี้เรามาพูดสำหรับเจ้าตัวโมตุลตัวนี้ก่อน ผมว่ามันคุ้มนะ มันคุ้มราคาอยู่เหมือนกันนะ เพราะตอนนี้ ถ้าเราซื้อตาม Lazada เหมือนที่ผมสั่งมาขวดนี้นะครับ มันก็ประมาณ276 บาท ประมาณไม่เกิน300 ผมว่ามันก็ คุ้มนะ ได้คุณสมบัติ ที่ดี แล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับ จากที่ใช้เนี่ยผมเป็นไรเดอร์เนี่ยผมใช้ มา 2,000 กิโลในรอบนี้นะ น้ำมันเครื่องหายไปน้อยน้อยมากนะครับ ไม่เยอะ หายไปประมาณสัก 50 ซีซี 100 ซีซี ผมบอกก่อน บางคนอาจจะบอก อุ้ย 2,000 กิโลหายไป 100 ซีซีเลยมันคือรถผมกินน้ำมันเครื่อง นะครับ ผมบอกไว้ก่อน มันถ้าใช้น้ำมันเครื่องตัวอื่นอาจจะกินมากกว่านี้ ถ้าผมใช้ไอ้ตัวเนี้ยกินมากกว่านี้อีกนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยที่ผมเคยมารีวิวนะครับ กินมากกว่า นะครับ เพราะมันเป็นแค่กึ่งสังเคราะห์นะ แต่ที่ถามว่าทำไมถึงใช้ตัวนี้บ่อย เพราะว่ามันถูกนะครับ แต่พอมีโอกาสมาลองตัวนี้ ผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ มันก็ดีอยู่นะครับ หายน้อยกว่าตัวนี้แหละ หายน้อยกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ลื่นกว่าด้วย เพราะมันเป็นสังเคราะห์ 100% เนาะ แล้วสั่งกับร้านเขาเขาแถมสติกเกอร์ของแท้มาให้ด้วยนะครับ สติกเกอร์โมตุล ก็เอาไปแปะกันได้นะครับนี่ ผมสั่งที่ร้านอะไรเดี๋ยวผมขึ้นรูปร้านไว้ให้นะครับ ใน Lazada ขึ้นลิงก์ขึ้น QR code ไว้ให้เลย ก็อยากไปสั่งก็ไปสั่งตามกันนะครับ เพราะว่าผมเช็คแล้วว่าสั่งจากร้านนี้มันของแท้แน่นอนนะครับ มันชัวร์เพราะมี QR code นี่อย่างนี้ นะครับ เอาไปสแกนกันได้นะ เนี่ยลองอ่ะผมสักอย่างนี้เลย แล้วลองทุกคนลองจับ QR code เนี่ยไปสแกนหน้าโทรศัพท์ทุกคนดูนะครับ มันจะขึ้นเลยนะครับ ว่าเป็นของแท้นะฮะนี่แบบนี้นะครับ ลองดูแล้วกัน ผมว่ามันดี ถ้าถามว่าเทียบกับอะไร เทียบกับเกรดไหน ผมว่ามันก็อยู่ ราวๆ 5,001 อาจจะดีกว่า 5,001 หน่อยนึงนะครับ แต่คงไม่ถึงขั้น 7,100 เพราะ 7,100 เขาอันนั้นเขาผสมเอสเตอร์เข้าไปด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ แล้วก็มาชี้ช่องทางว่าซื้อที่ไหนมันเป็นของแท้ เพราะบางคนตอนนี้กลัวมากว่าซื้อร้านไหน ซื้อกับใครถึงจะได้ของแท้ เพราะบางทีซื้อแล้วมันไม่ชัวร์เนาะเราก็ไม่ กล้าแนะนำใช่ไหมครับ อันนี้ก็เลยเอามาแนะนำให้ทุกคนดูกันนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวรอดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าผมรีวิวมาทั้ง 2 ตัวแล้ว ผมใช้มาทั้ง 2 ตัว ก็เลยเอามารีวิวให้ฟัง อันนี้คือคลิปแรกนะครับสำหรับ Motul Scooter Power LE นะครับ ว่าเป็นยังไงจากความรู้สึกที่ผมใช้งานมาประมาณ 2,000 กิโลนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ